พายุสามลูกกำลังจะมา ดร.เสรี เตือน ทุกภาค เฝ้าระวังปริมาณน้ำ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม พายุสามลูกกำลังมา ดร.เสรี ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำ ออกโรงเตือน ให้ทุกภาค เฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนสะสม ระบุพื้นที่น้ำท่วม อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา และปทุมธานี เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ รองศาสตราจารย์ดร.เสรี ศุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต ฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำของไทย เปิด คาดการณ์ผลกระทบ จากพายุสามลูกที่จะเกิดขึ้น ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สิบแปด ตุลาคมนี้ ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว รองศาสตราจารย์ ดร.เสรี ศุภราทิต โดยระบุข้อความดังนี้ ทฤษฎีน้ำล้นแก้ว พายุสามลูกกำลังมา อะไรจะเกิดขึ้น ผมกับทีมงานลงพื้นที่น้ำท่วมภาคกลางมาตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ระยะนี้แนวโน้มปริมาณน้ำเหนืออาจจะลดลง ผมค้นพบพฤติกรรมน้ำหลากที่น่าสนใจ กล่าวคือ ปริมาณน้ำเหนือในปีนี้ แม้ว่าจะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากปริมาณฝนสะสมในภาคเหนือน้อยกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับน้ำในหลายพื้นที่ยกระดับสูงขึ้น ใกล้เคียงกัน หรือมากกว่า อยู่ในระดับอันตราย โดยดัชนีความเข้มน้ำท่วม เป็นไปตามทฤษฎีน้ำล้นแก้ว ซึ่งเกิดจากการยกระดับถนน และมีการก่อสร้างคันกั้นน้ำ การถมดินสิ่งก่อสร้างต่างๆ การบีบแม่น้ำ ลำคลองหลายสาย การแย่งที่น้ำอยู่ แต่ละเลยการประเมินความเสี่ยง และความรุนแรงของพฤติกรรมน้ำหลากในลุ่มน้ำ พายุสามลูกกำลังจะมา ดร.เสรี เตือนทุกภาค เฝ้าระวังปริมาณน้ำสะสม เมื่อระดับน้ำถูกยกให้สูงขึ้น จึงมีแรงดันสูงขึ้น ส่งผลให้คันกั้นน้ำแตก เกิดปรากฏการณ์โดมิโนเอฟเฟกต์ อำเภอไชโย อำเภอปากโมก ตำบลโผงเพง จังหวัดอ่างทอง อำเภอบางบาล ระดับน้ำสูงบริเวณเกาะเมือง พระนครศรีอยุธยา เป็นต้น เกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐกับชุมชน และระหว่างชุมชนด้วยกันเอง เตือน ทุกภาคระดับน้ำสูงขึ้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจากพายุสามลูกนี้ ไลออนร็อค คมปาซู ดีเปรสชัน ผมได้ประเมินภาพรวมในลุ่มน้ำเจ้าพระยา พบว่าจะมีปริมาณฝนสะสมเพิ่มขึ้น ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย มิลลิเมตร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สิบแปด ตุลาคม ซึ่งจะส่งผลให้มีระดับน้ำสูงขึ้น ศูนย์จุดห้า เมตร ความเสี่ยงจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่มีน้ำเต็มเขื่อน อาจต้องระบายน้ำเพิ่มขึ้น ชุมชนที่อยู่ริมน้ำหรือที่น้ำท่วมอยู่แล้ว จึงต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ โดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัดอ่างทอง จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดนนทบุรี แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อคันกั้นน้ำ พื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่ควรระวังน้ำท่วมที่รอการระบาย ยังไม่หมดฤดูพายุ พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบสูงสุดที่ปริมาณฝนสะสม อาจจะเพิ่มมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร เป็นพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบน ตอนกลาง และตอนล่าง ประมาณวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด ตุลาคม ภาคตะวันออก ตลอดทั้งสัปดาห์ สิบถึงสิบแปด ตุลาคม ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ตลอดทั้งสัปดาห์ สิบถึงสิบแปด ตุลาคม อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก และขนาดกลาง หลายอ่าง ที่มีความจุใกล้เต็ม คันกั้นน้ำที่มีความเปราะบางหลายจุด จึงควรต้องเฝ้าระวังสูงสุด สัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์ มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ วางแผนการเดินทางด้วยครับ ผมไม่มีเวลาประเมินรายพื้นที่ แต่ถ้าพื้นที่ใดซึ่งมีความเสี่ยงสูง จะพยายามเรียนให้ทราบทันทีครับ อันหนึ่ง ยังไม่หมดฤดูพายุ โปรดติดตามตอนต่อไป ต่อไปเป็นรายงานสถานการณ์น้ำ มวลน้ำจากโคราช ถึงสุรินทร์แล้ว ต้นข้าวจมน้ำพันกว่าไร่ ขณะที่ระดับน้ำยังขึ้นต่อเนื่อง สุรินทร์ มวลน้ำจากโคราชถึงสุรินทร์แล้ว ต้นข้าวจมน้ำพันกว่าไร่ ขณะที่ระดับน้ำยังขึ้นไม่หยุด คาดอีก สามถึงสี่ วัน นาข้าวติดแม่น้ำมูล มีจมเพิ่มอีกหลายพันไร่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานข่าวจังหวัดสุรินทร์ รายงานว่า ขณะนี้มวลน้ำจากจังหวัดนครราชสีมา ไหลหลากตามแม่น้ำมูล มาถึงจังหวัดสุรินทร์แล้ว ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจ ผลกระทบจากมวลน้ำที่กำลังไหลเข้าสู่เขตจังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะพื้นที่เขตเทศบาล ตำบลยะวึก และตำบลกระเบื้อง อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับแม่น้ำมูล พบว่านาข้าวของชาวบ้านที่กำลังออกรวงสวยงาม ถูกน้ำท่วม จมอยู่ใต้น้ำแล้วกว่าพันไร่ นอกจากนั้นยังมีพืชผลทางการเกษตรอื่นๆ เช่น มันสำปะหลังก็ถูกน้ำท่วมด้วย ขณะที่สะพานมิตรภาพบุรีรัมย์สุรินทร์ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างตำบลกระเบื้องกับบ้านโรงเลื่อย อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ที่ฐานของสะพานฝั่งอำเภอสตึกน้ำมูลได้เอ่อท่วมถนนลาดยางเป็นระยะทางยาวเทศบาลตำบลสตึก ต้องนำเหล็กแผงกั้นแบรีเออร์มาตั้งกั้น และเพื่อเตือนผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวระมัดระวังการขับขี่ขณะที่วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ได้พากันมาถ่ายภาพและลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย จากการสอบถามนางสายชวิกขุนรำอายุห้าสิบห้าปีชาวบ้านงิ้วหมู่แปดตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้พาหลานๆออกมาเล่นน้ำที่เอ่อล้นท่วมถนนทางไปนาบอกว่าตนพาหลานๆมาดูน้ำและให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันซึ่งบริเวณที่ให้เด็กๆเล่น คือบนถนนที่น้ำเอ่อขึ้นมาไม่ใช่น้ำไหลจึงไม่มีความเสี่ยงและอันตราย ระดับน้ำสูงเพียงแค่หัวเข่าเมื่อวานตรงนี้ ระดับน้ำยังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้พอมาดูวันนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นไวมาก คาดว่าถ้าระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นแบบนี้อีก สามถึงสี่ วันคงจะถึงหมู่บ้านแน่นอนพื้นที่ตรงนี้เคยถูกน้ำจากแม่น้ำมูลเอ่อท่วมหนักมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีนั้นท่วมเป็นวงกว้างจนถึงในหมู่บ้านนาข้าวได้รับความเสียหายเยอะมาก อย่างไรก็ตามขณะที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูลวังทะลุบ้านกระโพซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีน้ำจากลำน้ำชีจากเขาพนมดงรักต้นสายน้ำในเขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลที่บริเวณโค้งแม่น้ำมูลรวมกับน้ำชีเรียกว่าวังทะลุพื้นที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ที่ต้องรับน้ำที่ไหลต่อจากเขตพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ขณะนี้ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นจนล้นตลิ่งมาชนกับคันกั้นน้ำและบางจุดน้ำไหลทะลักเข้าท่วมนาข้าวชาวบ้าน เป็นบริเวณกว้างแล้วเช่นกัน นอกจากนั้นที่บริเวณศาลปู่ตาซึ่งเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีจัดกิจกรรมในพิธีบวชนาคช้าง ก็ถูกน้ำท่วมสูงถึงศาลาและศาลาพักแล้ว และยังคงมีระดับสูงขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่เจ้าพระยาน้ำลดลงแต่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ตุลาคมนี้เตรียมรับมือฝนตกหนักอีกระลอก สิบ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา น้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง เตรียมเฝ้าระวังฝนตกหนัก น้ำล้นตลิ่ง อีกระลอก ตามประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ กอนช ให้เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี มีแนวโน้มสูงขึ้น และท่วมขังที่ลุ่มต่ำ บริเวณพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง อำเภอบางปะหัน อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยว่า สถานการณ์ในลุ่มน้ำป่าสัก ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ได้ปรับลดการระบายน้ำ เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที แนวโน้มลดลง ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสัก ลดลงอย่างต่อเนื่องดังนี้ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ลดลง แปดสิบสี่ เซนติเมตร อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ลดลง เก้าสิบ เซนติเมตร อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ลดลง หกสิบหก เซนติเมตร อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลดลง สามสิบสี่ เซนติเมตร เขื่อนพระรามหก มีปริมาณน้ำไหลผ่าน เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำเหนือเขื่อน ลดลง ยี่สิบสาม เซนติเมตร คลองระพีพัฒน์ รับน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ช่วยลดปริมาณน้ำที่จะไปสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา มีแนวโน้มลดลงทุกสถานี ดังนี้ สถานี ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีน้ำไหลผ่าน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยา ลดลงเล็กน้อย ประมาณ หก เซนติเมตร ด้านเขื่อนเจ้าพระยาได้ปรับลดการระบายน้ำ เหลือ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำด้านท้ายเขื่อนลดลงดังนี้ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ลดลง เจ็ด เซนติเมตร อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ลดลง สี่ เซนติเมตร แนวโน้มระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก น้ำล้นตลิ่งอีกระลอก ตามประกาศของกอนช จึงขอให้ติดตามข่าวการพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยา ข่าวแจ้งเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ อย่างใกล้ชิด ในช่วงนี้เป็นต้นไป จนถึงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่